เฮงรวยๆนะคนโยมนะ ทำการงานก็ขอให้ก้าวหน้า
งง อาลิงง
อ้าวโยมพี่ชายมาแล้วนับแบงค์แล้ว
เอา
หนึ่งร้อยบาทนี่เอาขึ้นสายใหม่เลยโยมพี่นี่ขึ้นสายใหม่เลยเออนี่อ้าว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากลับมาหอดงานแล้วนะคะ
แล้วจะเหมาสาย นะ <laughs> เหมาสายนี่ นะ
วัดท่าลาดนะคะ
นั่น
หนองบัวลำพูอำเภอโนนสังเนาะ
อ้าว เหมาสายก็ประมาณยี่สิบห้าใบนี่แหละ
เอออันนี้เล่นไม่ได้นะลูกนะไปกลัว
ประมาณนี้แหละถ้าเหมาสายนะนี่โยมพ่อต้องใช้จะเหมาสายแล้วใช่ไหมนะ
จ้าสวยหน่อยเร็ว จ้าสวยหน่อย
เออ แกะแกะนี่ให้หน่อยเออ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
เออนี่เออสาธุสาธุนี่
เดี๋ยวแม่ทำให้ แป๊บนึง
สิบห้าใบประมาณสิบห้าใบนี่แหละ
เออร้อนขนมค่อยกิน ขนมค่อยกินนะ ขนมเนี่ย
โยมโยมเหมาสายแล้ว
หลบไว้หลบไว้เดี๋ยวป้ายกอันนี้ก่อน
นะ
ลูก
จ้าสวยคุณยายก่อนลูก
เอ้ย
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณค่ะ
เออสมทานสายนะ
ได้ไปได้กับป้อนนี่จะมื่นแม่ไปได้เนาะ
เออนี่
การได้ยิงยิงสิมา
น้องน่ะน้องกำลังมาค่ะแม่
ว่าเบิ่งว่าอยู่นี่เพิ่นอยู่ว่างหันว่าน้อย
อ่า อันนี้เดี๋ยวไว้นะ เดี๋ยวป้าป้ายกอันนี้ อ่า เย็บเย็บเย็บ
อ๋อเจ้าภาพนะมาจองลูกนิมิต นะลูกละห้าหมื่นสาธุสาธุนะโยมพ่อนะ ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพจอง
เดี๋ยวกินข้าวลูกข้าวลิ้นบอลเขาค่ะพี่น้อง
เออ จองลูกนิมิตลูกละห้าหมื่นลูกหนึ่ง
นั่งรอก่อน นั่งรอก่อน
เท่าไหร่แล้ว ได้นับหรือเปล่า ยังไม่ได้นับเนาะ เออนะ ถึงเส้นพอดีเลย โอ้ยสาธุ
ฮะ
นี่แบงค์แบงค์ห้าสิบไง
เออเสื้อแม่ถอดออกแม่ร้อนลูก
เลยนะเออเนี่ย
เดี๋ยวรอป๊าเอาอันนี้ออกมาก่อนเดี๋ยวแม่ทำข้าวให้
จ้า อ้าวแม็กพยศแม็กไปไหนหมดเนาะกรรมเออสงสัยกรรมการเราไปอาบน้ำนะ
วันนี้งานฟรีเนาะค่ะ
เออแม็กทำด้วยมือถือด้วยศรัทธาเลยคนโยม
เขาเอามาหอดแต่หมู่บ้านแล้ว อย่าเอาไปเล่นนะ อย่าเอาไปเล่นนะ
อ้าวกรรมการเรานับเท่าไหร่กี่ร้อย
ป๊า ยกยังเนี่ย อืม เดี๋ยวยกนั่งดีๆนะ เดี๋ยวป๊ายกนะ
สี่ร้อยอ้าวโยมเอาเอาอันไหน เออเอาสองอย่างเลยเนาะ
โอเค อ๋อ
อ๋อมาคนเดียวเลยเหรออ้าวอ้าวอ้าว
เราจะได้
สาธุอ้าวถือไว้
เราจะได้มามา
สิริปกานมัสโยนมัสมีหมอนัชชาวลิติสกบังเสจีลิติจีลิดังที่ที่นาเจียบเพียงรวยเฮงเฮงรวยรวยนะอ้าวใครทำบุญยี่สิบบาทก็แจกเหมือนกันนี่เดี๋ยวแจกผ้ายันหลวงปู่ดำนะผืนเล็กนะ สิริปกานมัสโยนไม่มีหมอนัชชาวลิติสกบังเสจีลิติจีลิดังที่ที่นาเจียบเพียง เฮงเฮงรวยรวยนะเรียนจบหรือยังเรา หยุด
ขา
ฮะ อ๋อบรรจุแล้วอ๋อ้เป็นคู่มันบอกโอ้สาธุสาธุนะสี่เงื่อนเงินเดือนขึ้นอ้าวมามามารับแล้วเป็นคู่แล้วแล้วเจ้านี่เป็นคู่ยังเนี่ย
โอ เดี๋ยวแม่ทำให้แป๊บนึงนะ
อ๋อเออเนี่ยอ้าวสิริบการน้ำมันสยน้ำมันมีมานาชาเลย ก็บหลังเสยลิเตยหลังที่ที่นาเจ็บเพียง เฮงเฮงรวยรวยนะขอให้ยศเลื่อนเงินเดือนขึ้นนะโยมนะเออรับราชการครูนะ มาร่วมบุญร่วมกุศลกันขอให้ได้บรรจุไวๆนะลูกนะ ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน จ้าสาธุขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคุณโยมเออเมื่อกี้ก็จับภาพลูกนิมิตของเรานี่บอกเดินทางมาจากกรุงเทพนะ
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับพี่น้อง
เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกละห้าหมื่นหนึ่งลูก แล้วก็มาเหมา เหมาสายพระป่าหนึ่งสายเลยคุณโยมสาธุนะคุณโยมนะ
ฟ้อนไหม ฟ้อนไหม
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะ
ฟ้อนเร็วฟ้อนใส่ดนตรีเร็ว เอาลุกขึ้นฟ้อนเร็วฟ้อนยังไง
ให้เฮงเฮงรวยรวยนะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนี่แหละคุณโยมอ๋อ
ไหนฟ้อนให้แม่ดูเร็วไหนฟ้อนยังไง เอาฟ้อน ทำเร็ว
เรามีแล้วก็ทำตาม นะมีมากก็ทำตามมากมีน้อยก็ทำตามน้อยค่อยๆทำ
ฟ้อนอย่างนั้นเหรอ ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ ทำเร็ว
โอ้ลูกสาวติดติดพวงเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วเออถ้าติดพวงเงินหนึ่งร้อยบาทมารับ
เอาเลยเอาเลย
มารับ หลวงปู่นะเดี๋ยวหลวงปู่ให้ เออติดก่อนเออเสียบไปแล้วนะเออเดี๋ยวหลวงตาให้นะอ้าวมามามาเออให้องค์หนึ่ง อ้าวรับเพียงเนี่ยขอให้เรียนเก่งๆนะลูกนะ
เออพนินพระนะคะ โอ้เก่งจังเลยลูกเก่งจัง
เออ จะจบไวๆจบเมืองไทยไปต่อบางกอกออกเมืองนอกเมืองนา
เอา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  มาตรงนี้มามาตรงนี้มา
พอได้ปริญญาแล้วมาพัฒนาที่ประเทศไทยของเรา นะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะ
เร็ว
ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ห้อยคอเลยลูกลูกสาวห้อยคอเลยเอาห้อยคอเลยห้อยคอเลยเออนั่นแหละ
แม่ขออันหนึ่ง
นะเดี๋ยวจะถือล่วงอีกนะเออนั่นแหละ จ้าก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธานะผู้มาใหม่ ตอนนี้บรรยากาศดีแล้วคุณโยมนะ แดดร่มลมเย็นเย็นนะ ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะ
หามอนิเตอร์ค่ะตอนนี้
มาร่วมบุญร่วมกุศลการตั้งจิตอธิษฐาน
กินข้าวก็ตำบักหุ่งไก่ย่างค่ะ
อ้าวโยมแม่ ติดพระป่าหรือยังนะคุณโยม ติดหรือยังมา ถ้ายังก็มาสักแบงค์สักใบสิบยี่สิบก็ได้คุณโยม
อาจารย์มากับ
บาทสองบาทก็ยังทำได้นะคุณโยมนี่มีตู้อยู่นะ
บ้านเตรียมนะคะเดี๋ยวเขาจะไปเซ็นระบบข้างนอกค่ะ
มีเหรียญแล้วก็หย่อนไปในตู้นั่นแหละคุณโยมนะ เหรียญบาทก็เอาคุณโยมนะไม่เอาอยู่อย่างเดียวเหรียญสลึง <laughs> อ่า นะ อ้าวกรรมการลาสาธุสาธุคุณโยม อ้าวถือสายไว้ถือสายไว้เออนั่นแหละถือไว้เออนั่นแหละ
ไปค่ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้พาลิกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน อ้าวโยมแม่นะแต่มือ
อลิกจ้าสวยหน่อย จ้าสวยหน่อยเร็ว
สิริปุกานมะสยโยนมะมีมานะชาเลเนเสกมังไซเอเจลิเตเจลิตังที่ที่นาเจ็บ
เออเก่งมากลูก